สวัสดีครับ วันนี้จะมาแสดงวิธีการจ่ายเงินค่ามือถือ ais ผ่าน k bank นะครับ ในกรณีที่ไม่มีบิลนะครับ เริ่มต้นเราก็เข้าไปที่ k bank แล้วก็ไปที่จ่ายบิล เลือก ais แล้วเราก็กรอกหมายเลขครับ ก็จะมียอดขึ้นมา ตรงนี้เราก็สามารถเปลี่ยนยอดได้นะครับ เราจะจ่าย 855 บาท กดต่อไป
มาเอาอันนี้
ครับ แล้วก็ยืนยัน เสร็จเรียบร้อยครับ ในกรณีที่เราจะพิมพ์เราก็สามารถที่จะพิมพ์ได้